Tech on Time สวัสดีครับ Tech on Time ตรงเวลาตรงประเด็นกับเหตุการณ์บนโลกเทคโนโลยีกลับมาพบกันอีกเช่นเคยครับ เดี๋ยวนี้นะครับใครๆก็เป็นช่างภาพกันได้ เมื่อก่อนนะครับถ้าบอกว่าต่อไปทุกๆ คนบนโลกนั้นจะพกกล้องถ่ายรูปเดินไปเดินมาตามท้องถนน พวกเราที่ฟังก็คงจะหัวเราะ แล้วก็คิดว่าคนนั้นเสียสติไปอย่างแน่นอน แต่มาวันนี้ถ้าเกิดไม่มีใครพกกล้อง คนคนนั้นกลับดูจะประหลาดครับ เพราะว่าตั้งแต่ที่โทรศัพท์แบบพกพาของเรานั้นสามารถถ่ายภาพได้ โลกของเราก็มีช่างภาพสมัครเล่นที่อุทิศชีวิตให้กับการถ่ายภาพเกิดขึ้นมามากมาย ไม่ว่าจะเป็นเวลากินเวลานอนเวลาเที่ยวหรือแม้แต่เวลาทำธุระส่วนตัวในห้องน้ำนะครับ หลายๆ คนอาจจะมองว่าพฤติกรรมของการถ่ายภาพสมัครเล่นเหล่านี้นั้นไม่ใช่ปัญหาใหญ่ แต่ว่าพฤติกรรมที่ติดเป็นนิสัยแบบนี้นะครับ สร้างวัฒนธรรมที่บางครั้งก็เกิดปัญหาได้เหมือนกัน
ในความคิดเห็นส่วนตัวพี่คิดว่ามันเป็นอะไรที่น่ารำคาญพอสมควร อะฮะแล้วก็สร้างความ รำคาญให้กับคนรอบข้างกับการที่คุณต้องใช้เวลาในการถ่ายตรงเนี้ยแล้วเพื่อที่จะขึ้น อัปรูป เพื่อที่จะขึ้นให้เพื่อนรอบข้างหรือคนต่างๆเข้ามาไลก์คุณเนี่ยโดยที่ไอ้คนไลก์เนี่ยก็มีความคิดว่า เฮ้ยถ้าฉันไม่ไลก์เธอต่อไปเวลาฉันถ่ายเธอก็จะไม่ไลก์ฉันบ้าง
ไม่คือโดยส่วนตัวไม่ได้รำคาญก็เลยคิดว่าคนอื่นก็คงไม่รำคาญเพราะว่ามันก็เป็นมือถือเราเราก็ถ่ายของเราเราไม่ได้แบบพี่ขอถ่ายหน่อยมันก็ไม่ใช่ไง ก็คือถ่ายของเราเองรูปเราเองกับข้าวเราเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออ
เพื่อนในเฟซของผมนั่นน่ะก็จะ ชอบในความมีความสนใจใกล้ๆกันก็เรื่องนี้ผมก็ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไรอะครับ
ไม่บางทีมันก็เหมือนเป็นการระบายความรู้สึกนะคือแบบ บางทีเครียดๆก็แบบ เออถ่ายรูปโพสต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็หลักๆเลยส่วนตัวเลยคือคิดว่าแบบว่าถ้าเกิดเป็นเรื่องส่วนตัวอยากคุยกับเขาโดยตรงเงี้ยควรจะไม่แชร์เพราะว่าถ้าเกิดบอกเราแชร์ไปเงี้ยคนที่รับข่าวสารเขาไม่รู้ อย่างเช่นแบบผมทะเลาะกับพี่อย่างเงี้ยแล้วแบบ ผมบอกว่าเฮ้ยพี่ผมแบบเคืองพี่เรื่องนี้ว่ะมันไม่จะจบไงแต่ว่าถ้าเกิดแชร์ขึ้นไปปุ๊บอะคนอื่นรู้ไปด้วยมันแบบไม่ค่อยดีกับคนรอบๆข้างที่ว่าแบบเฮ้ยเราเป็นคนเป็นไงหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ถึงแม้ว่าพฤติกรรมการแชะและแชร์นั้นอาจจะดูไม่ใช่เรื่องสำคัญ แต่ทุกๆอย่างนะครับ ถ้าเกินคำว่าพอดีแล้ว ย่อมต้องมีผลเสียที่ตามมาอย่างแน่นอน เรื่องราวทั้งหมดนี้ครับคืออีกหนึ่งตัวอย่างของการจุดประเด็นทางด้านความคิดสะกิดมุมมองทางด้าน Technology และการสื่อสารอย่างเป็นธรรม ด้วยความเท่าทันกับนวัตกรรมใหม่ๆ ให้คุณก้าวล้ำไปกับผมได้ใน Tech on Time กลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับ Tech on Time.